เรื่องเล่า โดย อณัณฑา บอกลาเลิกขาดบุหรี่ ทดแทนได้100%แนะนำสิ่งนี้ให้คนสำคัญของคุณ คลิกลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS.com กลิ่นไม่ติดเสื้อ ใช้ในห้องปิดได้ คนข้างกายไม่รำคาญ วันนี้มีเรื่องกระทาชายนายหนุ่มน้อยคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง ให้นามสมมุติหนุ่มน้อยคนนี้ว่าเป๊ก เป๊กเป็นเด็กหนุ่มผิวขาวหน้าหยก หล่อชนิดที่ว่า เคยได้ถูกทาบทามให้เข้าร่วมเล่นหนังเล่นละครหลายต่อหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ไม่เคยได้ไปถึงฝั่งฝัน เพราะสมัยนั้นกว่าจะได้เป็นดารามีชื่อเสียงขจรไกล ก็ต้องผ่านการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันก่อน ในที่นี้หมายถึงเหล่ากระเทยเฒ่า กระเทยหิวทั้งหลาย ที่ทำหน้าที่หาเด็กเข้าร่วมในสังกัด พูดง่ายๆว่า กว่าจะได้เป็นดารานี่ ต้องให้เจ้าของสังกัดตุ๋ย หรือไม่ก็ต้องตุ๋ยเจ้าของสังกัด ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้สัก 4-5 ปี ช่วงวัยละอ่อน เป๊กเคยได้เข้าไปอยู่ในสังกัดหนึ่ง อยู่ในช่วงเก็บตัว เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าแคสติ้งเป็นนักแสดงของทีวีช่องหนึ่ง แต่ก่อนถึงวันแคสติ้งเพียง2 วัน เป๊กก็ถูกเจ้าของสังกัดที่นำตัวมาบุกเข้าหา หวังให้เป๊กยัดเยียดความเป็นผัวให้ แต่เป๊กเองกลับทำใจไม่ได้ เอาตูดไม่ลง สุดท้ายกระทาชายนายเป๊ก จึงตัดสินใจทิ้งโอกาสที่จะได้เป็นพระเอก หนีตุ๊ด ระหกระเหินออกจากกรุงเทพ มาอาศัยอยู่กับครอบครัวที่บ้านเกิด แต่ถึงกระนั้น ความหล่อเหลาอย่างกับพระเอกฮ่องกงของเป๊ก ก็หาได้ลดน้อยถอยลงแต่อย่างใด เอาเป็นว่า เดินไปไหนมาไหน สาวๆแทบก้มกราบขอถวายตัวเป็นเมียกันเลยทีเดียว สาวเล็กสาวใหญ่ สาวโสดแม่ม่าย ใครก็ตามที่ได้เห็นหน้าเป๊ก ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หล่อหน้าเยจริงๆเลย และด้วยความหล่อเหลา บวกกับความเจ้าชู้ประตูดินของพ่อเจ้าประคุณ จึงทำให้ชีวิตของเป๊ก ไม่เคยขาดผู้หญิงข้างกาย และส่วนใหญ่ เป๊กไม่ต้องจีบเองให้เสียกำลัง ผู้หญิงจะวิ่งเข้าหา เสนอตัวให้เองทั้งนั้น และเป๊กก็ตอบสนองให้กับสาวๆเหล่านั้นได้อย่างถึงใจ หากเขาถูกตาต้องใจสาวเจ้านางนั้นเช่นเดียวกัน ด้วยความที่กำลังอยู่ในช่วงวัยหนุ่ม สถานที่เที่ยวกลางคืน กับบรรดาหนุ่มสาวนี่เป็นของคู่กันอยู่แล้ว และด้วยที่เป๊กมีพี่สาวที่ค่อนข้างฐานะดี แถมยังรักน้องมากด้วย ดังนั้นเป๊กจึงมีเงินใช้จ่ายในสถานบันเทิงเหล่านั้นได้เกือบทุกคืน ยิ่งถ้าวันไหนมีพี่สาวของเขาไปเที่ยวด้วยแล้ว วันนั้นคือเป๊กไม่ต้องควักจ่ายแม้แต่บาทเดียว เป๊กมีพี่น้องทั้งหมดรวมแล้ว3คน เป๊กเป็นคนสุดท้อง มีพี่สาวและพี่ชายอย่างละหนึ่ง และพี่น้องทุกคนก็ดูเหมือนจะเป็นคอเดียวกัน ต่างรู้ไส้รู้พุงกันอย่างทะลุปรุโปร่ง และพวกพี่ๆของเป๊กก็รู้ดีถึงกิตติศัพท์ความเป็นขุนแผนของเป๊ก แต่ก็ไม่มีใครทักท้วงหรือว่าอะไร เพราะพี่ๆของเป๊กก็มีอายุห่างกันไม่กี่ปี อยู่ในวัยเดียวกัน ก็เข้าใจหัวอกกันอยู่แล้ว และด้วยความที่ออกเที่ยวกลางคืนบ่อยนี่เอง สาวๆส่วนใหญ่ที่เป๊กได้มีโอกาสรู้จัก และหอบหิ้วไปมีอะไรด้วยไม่เว้นแต่ละคืนนั้น ก็ได้มาจากสถานที่เที่ยวเหล่านี้นี่เอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง เป๊กควงสาวหุ่นอวบสูงหน้าตาน่ารักมาให้พวกพี่ๆรู้จัก ในว่าเพิ่งได้เสียกันไปเมื่อคืนที่ผ่านมาหยกๆนี่เอง ทั้งคู่ควงกันได้แค่วันเดียว พอวันที่สอง สาวเจ้าก็พาเป๊กไปเที่ยวที่ห้อง และที่ห้องนี้เอง ที่ทำให้เป๊กได้มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนของสาวอวบนางนี้ และเพื่อนคนนี้ก็หน้าตาสวยน่ารักกว่ามาก แถมยังเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างเล็กกระทัดรัด ซึ่งจริงๆแล้วนั่นก็คือสาวในสเปคของเป๊กเลยทีเดียว เป๊กแสดงออกทันทีว่าเขาสนใจเพื่อนของสาวอวบที่เขาควงอยู่ และในคืนนั้น เป๊กก็ได้นอนอยู่ที่ห้องของสาว ขนาบข้างด้วยผู้หญิงสองคน สาวอวบคนแรกรู้ว่าเป๊กแอบชอบเพื่อนเธอ แต่ด้วยที่ยังติดใจรสสวัสดของเป๊ก เธอจึงไม่โวยวายหาเรื่องทะเลาะ แต่กลับยอมให้เป๊กมีอะไรกับเพื่อนของเธอในคืนนั้น โดยที่เธอก็ยอมร่วมด้วยช่วยกัน สามคนอลเวงสนุกสนานบันเทิงไป นั่นแค่การยกตัวอย่างเบาๆ ให้เห็นถึงความเป็นเจ้าแห่งคาสโนวาของเป๊ก ผู้หญิงทุกคนอยู่แทบเท้าเขา ไม่มีใครกล้าหือ ไม่มีใครอยากบอกเลิก แต่เป๊กเองต่างหากที่ไม่เคยสนใจใยดี ความรู้สึกของผู้หญิงคนไหน พอได้จนเบื่อแล้วก็มีคนใหม่ บางทีคบทีเดียวครั้งละ 3-4 คน ชนิดที่ว่าถึงแม้รถไฟชนกัน บรรดารถไฟเหล่านั้น กลับร่วมใจกันปิดปากเงียบสนิท ไม่มีใครหาเรื่องใคร แต่สุดท้าย รถไฟทุกขบวนก็ถูกเป๊กโบกมือบายบายอยู่ดี เป๊กทำผู้หญิงร้องไห้น้ำตาตกมาแล้วนับไม่ถ้วน และดูเหมือนเขาก็ไม่ได้สนใจใยดี กับเจ้าหล่อนพวกนั้นเลยแม้แต่น้อย ตั้งหน้าตั้งตา กอบโกยความสุขใส่ตัวต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่โลกนี้ไม่หมดผู้หญิง เป๊กก็จะไม่หยุดความเจ้าชู้ มันเป็นเรื่องของกรรมเวรหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ได้ ถ้าจะมองให้เป็นเรื่องของกรรมตามสนอง ก็อาจจะมองได้ แต่ถ้าจะมองแค่ว่า มันเป็นแค่เรื่องโชคร้ายของเป๊ก มันก็มองได้อีกเหมือนกัน เรื่องมันมีอยู่ว่า คืนนั้นสามคนพี่น้องก็ออกเที่ยวหาความสุขยามราตรีตามปกติ สถานที่ที่ไปนั่งกันเป็นผับค่อนข้างใหญ่โตโอโถงทีเดียว ด้านหน้ามีเวทีขนาดใหญ่ นักดนตรีและพวกนักร้องสาวๆ ต่างขึ้นวาดลวดลายกันอย่างสนุกสนาน พอช่วงพักเบรกก็เปิดเพลงเต้นกันอย่างเมามัน และสถานที่นี้นี่เอง เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่สายตาเป๊กหันไปเห็นอนงนางหนึ่ง ร่างสูงระหง ผิวขาว ไว้ผมม้า ความยาวประบ่า หน้าตาของเธอเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร ดูโดดเด่นที่สุดในบรรดาสาวๆที่มาเที่ยวในคืนนั้น และที่สำคัญตอนที่เป๊กหันไปมองเธอนั้น สายตาคมวาวคู่นั้นก็จ้องมาที่เป๊กอยู่ก่อนแล้ว เธอทำท่าเหนียมอาย แซงหันไปหัวเราะต่อกระซิกกับพวกเพื่อนสาวในกลุ่ม แต่นั่นเป๊กก็รับรู้ได้โดยสัญชาตญาณแล้วว่า เจ้าหล่อนคนสวย แอบปิ๊งปังและมีใจให้ คาสโนวาอย่างนายเป๊ก ว่องไวปานสายฟ้าแลบ เขาไม่นั่งจ้องหน้า มองกันไปมองกันมาให้เสียเวลา หยิบแก้วเครื่องดื่มของตัวเอง เดินเข้าไปชนแก้วกับสาวเจ้าทันที หลังจากนั้นก็เป็นไปตามระเบียบคือ เมื่อผับเลิก นายเป๊กก็เดินตรงมาบอกพี่ๆว่า คืนนี้จะไปนอนที่ห้องน้องสาวนางนั้น เป็นอันรู้กัน เช้าวันต่อมากว่าที่เป๊กจะได้กลับถึงบ้าน ก็ปาเข้าไปสายมากแล้ว พี่ๆทั้งสองคนกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ เมื่อเห็นนายเป๊กเดินขาทางย่องๆเข้าบ้านมา ก็ให้นึกแปลกใจ เมื่อเห็นสภาพสีหน้าที่แสดงถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนั้นแล้ว ต่างก็เดากันไปว่า นายเป๊กน่าจะไปประสบอุบัติเหตุอะไรเข้าสักอย่าง พี่สาวตรงเข้าถลกกางเกงดูตรงขา เพราะคิดว่าน้องชาย น่าจะได้รับบาดเจ็บที่ขา ถึงทำให้เดินกระเพลก ต่างก็ช่วยพยุงให้นายเป๊กนั่ง แต่พอนายเป๊กนั่งลงเท่านั้นแหละ ก็สะดุ้งเฮือก เด้งตัวลุกขึ้นมาร้องโอดโอยหนักกว่าเดิม ที่ทำได้คือนอนคว่ำหน้าอยู่บนโซฟา ตอนแรกเขาปิดปากเงียบ ไม่พูดไม่เล่าอะไรทั้งนั้น แต่พี่ทั้งสองคนเห็นท่าไม่ดี จึงได้พยายามซักถามถึงที่มาของอาการเจ็บปวดของเป๊ก สุดท้ายเป๊กจึงยอมเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากได้สาวน่ารักแล้ว เจ้าหล่อนก็พาเขาไปยังห้องของหล่อน ตอนเปิดประตูเข้าไปก็เป็นปกติทุกอย่าง นายเป๊กนี่กระโดดขึ้นเตียงก่อนเลย จัดการกระชากเสื้อผ้าตัวเองออกจนหมดล่อนจ้อน กะว่าคืนนี้จะจัดยันเช้ากันเลยทีเดียว แต่สาวเจ้ากลับไม่ถอดเสื้อผ้า เธอก้าวขึ้นเตียง แล้วค่อยๆลอกคราบตัวเองออกทีละชิ้น ภายใต้ผ้าห่ม นายเป๊กเห็นดังนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คิดว่าน้องเขาอาจจะขี้อาย เลยไม่กล้าแก้ผ้าต่อหน้าเขา จนเมื่อเห็นว่าชั้นในตัวจิ๋วชิ้นสุดท้ายถูกถอดออกแล้ว นายเป๊กก็จัดการทันที มือไม้ตะปบขยำขยี้ไปทั่วร่าง เริ่มตั้งแต่ด้านบน กำลังเมามันได้ที่ แต่แล้วก็ชะงักกึก หน้าเริ่มเหลอ เมื่อมือที่กำลังควานเข้าตะปบอยู่ใต้ผ้าห่ม ไปคว้าเข้ากับอะไรบางอย่าง ที่มีลักษณะคล้ายๆกับอาวุธคู่กายของนายเป๊ก แต่ที่มากไปกว่านั้นคือ เจ้าสิ่งนั้นมันมีขนาดที่ใหญ่และยาวมาก ซึ่งปกติแล้ว นายเป๊กจัดว่าเป็นประเภทตูดปอดยอดขุนพล ขนาดที่พ่อให้มายิ่งใหญ่มโหฬารเกินหน้าเกินตาชาวบ้านอยู่แล้ว แต่สิ่งที่กำลังอยู่ในมือของเขาตอนนี้ มันเหลือล้ำกว่าของเขามากนัก นายเป๊กดึงมือกลับ เปิดผ้าห่มออก เพื่อต้องการให้เห็นกับตา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้นายเป๊กถึงกับถอยกรูด ไปติดขอบเตียงชิดฝาห้องอีกด้าน น้องสาวคนสวยคนนั้น มีอย่างเดียวกับที่เขามี เห็นเต็มตาเช่นนั้น นายเป๊กกระโดดลงจากเตียงทันที มือคว้าหาเสื้อผ้าของตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ออกไปพ้นห้อง บานประตูห้องของน้องสาวคนสวย ก็ถูกเปิดพลัวออก พร้อมกับร่างหนาใหญ่ของกระเทยหัวโปกอีกสองคน ตรงเข้าจับแขนขาของเป๊กคนละข้าง แล้วลากเข้าไปนอนกดคว่ำหน้าบนเตียง คนหนึ่งอยู่ด้านบนจับสองแขนเป๊กเอาไว้ ส่วนอีกคนอยู่ตรงปลายเท้า ตรึงขาทั้งสองข้างของเป๊กเอาไว้แน่น ส่วนน้องสาวคนสวย ตอนนี้ขึ้นไปคร่อมอยู่บนตัวเป๊กเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้น เสียงร้องโหยหวนของเป๊กก็ดังขึ้นลั่นห้อง และมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นไปจนถึงเช้า สรุปว่า คืนนั้นนอกจากน้องสาวคนสวยผู้ใหญ่และยาวมาก จะทำการกระซวกเป๊กอย่างหนำใจแล้ว กระเทยหัวโปกอีกสองคน ก็ยังได้รับอานิสงส์จากการนี้อีกคนละ 2-3 ทีเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่นั้นมา ดูเหมือนในเป๊กจะกลายเป็นคนหวาดระแวงต่อสุภาพสตรีที่มีความงามมากเป็นพิเศษ จากความเจ้าชู้ระดับเต็มร้อย ลดน้อยถอยลงเหลือแค่ 20-30 เท่านั้น สำหรับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานขนาดไหนก็ตาม แต่ทุกครั้งที่สามคนพี่น้องได้มีโอกาสเจอหน้ากัน พวกพี่ๆของเป๊กก็จะหยิบยกเรื่องนี้เอามาเล่าย้อนฟังกันเสมอ และมันก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับทั้งสามคนได้อย่างครื้นเกรง เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือกว่าเป๊ก ก็น้องสาวที่ยาวและใหญ่กว่านี่แหละ